ไปที่จังหวัดลพบุรีครับกรณีที่มีเสาไฟฟ้าแรงสูงล้มถึง 11 ต้นตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าพายุพัดลมแรงหรือเปล่าแต่ตรวจสอบไปตรวจสอบมาประเด็นนี้น่าสนใจเพราะกลายเป็นว่าน็อตที่ยึดเสาไฟเนี่ยหายไปครับ ย้อนกลับไปช่วงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับมีพายุพัดอย่างรุนแรงในพื้นที่จังหวัดลพบุรีทำให้เสาไฟฟ้าล้มลงมาหลายต้นตามแนวแบบนี้เลยคุณผู้ชมแล้วเกิดไฟลุกไหม้เป็นจุดเล็กๆด้วยนะครับบริเวณถนนสายคันคลองเขตติดต่อตำบลโพเก้าต้นไปจนถึงตำบลป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีผลก็คือนอกจากเสาแล้วสายไฟฟ้าสายอินเทอร์เน็ตก็เสียหายทำให้ระบบอินเทอร์เน็ตในพื้นที่ทั่วเมืองลพบุรีล่มไปหมดเลยนะครับเคราะห์ดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ค่ะ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลพบุรีก็เข้าไปเคลียร์พื้นที่กระทั่งสามารถเปิดการจราจรให้รถสัญจรได้ตามปกติพร้อมกับตัดจ่ายกระแสไฟฟ้าบรรเทาความเดือดร้อนอย่างเร่งด่วน จากการตรวจสอบจุดดังกล่าวเป็นทางโค้งนะครับพบว่ามีเสาไฟฟ้า 11 ต้นมีหม้อแปลงไฟฟ้า 2 ลูกที่เสียหายทีนี้ประเด็นคือตอนแรกเขาคิดว่าเนี่ยเห็นไหมนึกว่าลมแรง
ค่ะ อืม
ต้นไม้ก็โดนลมพัดนี่เอ็นไปหมดเลยนะครับ
ระเนระนาดเลยนะ
นึกว่าลมมันแรงก็เลยทำให้เสาล้มหรือเปล่าตรวจสอบไปตรวจสอบมาไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
พบว่าเสาไฟฟ้าแรงสูงที่ตั้งอยู่ข้างศาลาที่พักผู้โดยสารริมถนนต้นหนึ่งมีร่องรอยการถูกถอดน็อตที่ยึดเสาออกไปคาดว่าอาจจะมีขโมยครับมาถอดน็อตออกไปแล้วพอถอดน็อตปุ๊บไม่มีอะไรยึด
ค่ะ
ลมพัดแรงทีนึงแค่แรงนิดหน่อยเสาต้นนี้ก็เลยโยกคลอนแล้วก็ล้มพอเสาต้นหนึ่งล้มก็ดึงเสาต้นอื่นๆล้มระเนระนาดและบริเวณทางโค้งเนี่ยครับ เป็นแบบนี้เลยครับไปฟังเสียงผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลพบุรีครับ
ให้เจ้าหน้าที่เราได้ไปแจ้งความที่สภ.เมืองจังหวัดลพบุรีแล้วนะครับว่าเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ได้เกิดจากสาเหตุน่าจะเกิดจากการถูกโจรกรรมอุปกรณ์ไฟฟ้าครับ
เบื้องต้นจากการประเมินความเสียหายอยู่ที่ 1,400,000 บาทเลยนะครับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็เลยฝากถึงพี่น้องประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาหน่อยหากพบเห็นการโจรกรรมการขโมยอุปกรณ์ไฟฟ้าแจ้งไปได้เลยนะครับไม่อย่างนั้นจะส่งผลกระทบตามมากระทบไปถึงเราท่านๆด้วยคนที่สัญจรก็ได้รับผลกระทบคนที่อยู่แถวนั้นไฟไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีก็เดือดร้อนกันไปอีกถ้าเจอโจรเจอขโมยโทรไปเลยครับสายด่วน1129
ค่ะ
1129 ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะ